สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวยๆ2/1ถึง2/6เลยนะคะ เอาละค่ะ วิชาตอนบ่ายวันนี้นะ เป็นวิชาภาษาอังกฤษนะลูกนะ เดี๋ยวเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวก็จะเป็นวิชาศิลปะของคุณครูแนนซี่คนสวย นะคะ ชอบไหมกับคุณแนนซี่ชอบไหมแต่กี้ได้ยินเสียงคุณแนนซี่ด้วยใช่ไหม นะคะ เอาละค่ะ มาค่ะ มาเข้าเรื่องของเราต่อนะคะ ลูกขาเมื่อวานเราได้เรียนคำศัพท์ไปแล้วก็ได้ทำแบบฝึกหัดในหนังสือนะคะ ตอบนะคะพอเห็นภาพสัตว์แล้วเราก็ตอบกันใช่ไหมเอาน้องทำถูกต้องน้องทำเสร็จแล้วนะ เอาละค่ะ ทีนี้ นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะขึ้นประโยคคำถาม ฟังให้ดีนะคะ ฟังให้ดีนะลูกนะวันนี้นะ คุณครูจะขึ้นประโยคคำถาม ทีนี้ประโยคคำถามนี้ ไม่ยากค่ะลูก เป็นประโยคคำถามที่ถามคล้ายๆกับ what is this แล้วก็ what is that จำได้ไหม ใครจำได้ยกมือโอเคขึ้นมา ใครจำได้ยกมือโอเคขึ้นมา what is this กับ what is that นะคะ แต่คำถามที่ครูจะสอนในวันนี้นั้นไม่ระบุค่ะลูกว่ามันอยู่ใกล้หรือมันอยู่ไกล ไม่ได้ระบุแบบนั้น เป็นคำถามที่ใช้ถามทั่วๆไป อย่างเช่นจันทการบอกว่าเฮ้ย นั่นมันอะไรอ่ะ น้องอุทานขึ้นมาว่านั่นมันอะไรอ่ะมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นคำถามทั่วๆไป ไม่เจาะจงว่ามันอยู่ใกล้หรือมันอยู่ไกลนะคะ เป็นคำถามทั่วไป พอเราถามปุ๊บนะคะ อย่างเช่นน้องถามคุณครูว่ามันคืออะไร ครูก็ตอบไปว่ามันคือสมมติเป็นแมว มันคือแมวน้องไม่รู้ว่าแมวหรือเสืออะไรเงี้ยน่ารักพอๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะนะคะ น้องถามว่ามันคืออะไรครูก็ตอบว่ามันคือเสือ เป็นคำถามทั่วไปเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ พอครูโชว์ปึ้งน้องจะรู้เลยว่า เฮ้ยเราเคยเรียนมาแล้วนี่มานะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ โอเค มาแล้ว เห็นไหมลูกเห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอาใครเห็นแล้วกดโอเคใครเห็นแล้วกดโอเค ใครเห็นแล้วกดโอเคมา โอเคค่ะ เอาละค่ะลูก มาโอเคชัดไหมชัดไหม ชัดนะ เอาอย่าเพิ่งเขียนอย่าเพิ่งเขียนยังไม่ได้เขียนเลย ยังไม่ได้เขียนนะยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นอย่ารีบใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆบางคนจับดินสอแล้วนะคะอ่ะโอเคมาที่รักมาฟังคุณครูก่อนนั่งตัวตรงนั่งตัวตรงนะตะกี้ขาหาวอีกแล้วตอนเที่ยงหาวอีกแล้วอย่าหาวก่อนลูกเพิ่งทานเสร็จตะกี้นะ โอเคนั่งตัวตรงทีนี้ค่ะมาฟังค่ะลูกวันนี้นะคะเราเรียนเรื่อง what is it what is it น้องดูนะคะคำนี้นะคะเหมือนเดิมเหมือนที่น้องเคยเรียนคำนี้คือคำว่า what what แปลว่าอะไร เหมือนเดิมเลย is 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 คำนี้แปลว่าคือ เคยเรียนมาแล้วนะต่อไปคำที่สามลูก it it คำนี้อ่านว่า it อ i ท it ออกเสียงทอทหาร it ไม่ได้ it ไม่ได้ it ไม่ใช่นะ it นะคะแปลว่ามัน แปลว่ามันพอเอามารวมกันแล้วข้างล่างก็จะได้เป็น what is it เอาพูดพร้อมกัน what is it พูดใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสาม what is it พูดด้วยนะพูดด้วยนะwhat is it แปลว่ามันคืออะไร what is it แปลว่ามันคืออะไรใช้ถามฟังให้ดีนะใช้ถามทั่วไปเลยลูกใช้ถามทั่วไปเลยนะคะและมีจำนวนอยู่แค่หนึ่งเท่านั้นมีจำนวนอยู่แค่หนึ่งเท่านั้นอย่างเช่นเหมือนที่คุณครูบอกว่าตะกี้นะคะณัฐกฤตเห็นปุ๊บไม่รู้ว่าเป็นแมวหรือเป็นเสือณัฐกฤตถามคุณครูว่าคุณครูครับมันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะตัวนั้นอ่ะแสดงว่าสิ่งที่น้องเห็นนั้น อ้าวแป๊บหนึ่ง สิ่งที่น้องเห็นนั้นนะคะมันจะต้องมีอยู่แค่หนึ่งเท่านั้นมันจะต้องมีอยู่แค่หนึ่งเท่านั้นนะลูกนะมันจะมีมากกว่าหนึ่งไม่ได้มันจะมีมากกว่าหนึ่งไม่ได้ถ้ามีมากกว่าหนึ่งจะไม่ใช้ what is it ถ้ามีมากกว่าหนึ่งจะไม่ใช้ what is it อ้าว เกิดอะไรขึ้นของคุณครูแป๊บหนึ่งกำลังโม้อยู่เลย เอ๊ะมาแล้วอ่ะโอเคค่ะที่รักขามาค่ะมาต่อกันนะคะทีนี้น้องดูนะลูกนะเขาบอกว่าคำตอบน้องดูนะ คำตอบนะคะดูให้ดีเดี๋ยวให้ดีเดี๋ยวครูถาม คำตอบจะเป็นสัตว์ ฟังให้ดีนะคะคำตอบจะเป็นสัตว์ เป็นสิ่งของ คำตอบจะเป็นสัตว์จะเป็นสิ่งของหรือ เป็นผลไม้ ได้ เป็นคนได้ไหม ไม่ได้ เป็นคนได้ไหม ไม่ได้นะคะเป็นคนไม่ได้นะลูกนะ นะคะดังนั้นสิ่งที่จะถามว่า what is it ได้นั้นนะคะสิ่งนั้นจะต้องเป็นแค่สัตว์สิ่งของแล้วก็ผลไม้เท่านั้นอย่างอื่นไม่ได้อย่างเป็นคนไม่ได้นะคะถามคนไม่ได้เพราะถามว่ามันคืออะไรใช่ถามคนได้หรือลูก พอเห็นเพื่อนถึงมันคืออะไรได้ไหมอย่างนั้นไม่ได้นะ โอเคนะคะเพื่อนไม่ใช่ผลไม้หน่อยนึงนะคะ โอเคค่ะทีนี้น้องมาดูค่ะลูกน้องมาดูคำถามของคุณครูอย่างเช่นเอ้าเห็นช้างมันใช่ช้างหรือมันใช่สุนัขวะน่ะอ้าวน้องก็ถามขึ้นมาเลยนะคะมันมีทั้งคำถามแล้วก็คำตอบคำถามถามว่า มันคืออะไร เหมือนเดิมเลยลูก what is it คำตอบก็ตอบว่ามันคือช้างหนึ่งเชือกช้างเราจะไม่แทนว่าตัวนะ มันคือช้างหนึ่งตัวไม่ใช่นะคะช้างจะแทนว่าเชือกนะลูกนะมันคือช้างหนึ่งเชือกต่อไปเวลาตอบถาม it ตอบ it น้องดูที่ครูโยง ถาม it ตอบ it นะคะก็จะได้เป็น it is an elephant ทำไมต้อง an เพราะว่า elephant ตัว e เป็นสระเพราะว่าตัว e เป็นสระลืมกันหรือยังเรื่องนี้ลืมกันหรือยัง อย่าลืมนะเดี๋ยววันไหนคุณครูอยากจะทดสอบน้องเดี๋ยวครูบอกอีกทีนึงนะคะเอาละค่ะต่อไปมาเจออันแท่งยาวๆเห็นแท่งยาวๆเฮ้ยไส้กรอกหรืออะไร ไส้กรอกหรืออะไรไม่รู้ นะคะไส้กรอกหรืออะไรก็ไม่รู้มาเห็นถึงปัทมาถามครูมันคืออะไรอะคุณครู มันคืออะไร ถามเห็นไหมคะมันคืออะไรปัทมาก็ถามครูว่า what is it คุณครูก็ตอบปัทมาว่ามันคือดินสอหนึ่งแท่งปัทมา It is a pencil ไม่ใช่ไส้กรอกนะปัทมานะ โอเคนะคะต่อไปลูกเห็นพัดลม กลมๆเฮ้ยมันคือล้อรถหรือมันคืออะไรนะคะน้องก็ถามขึ้นมาว่า มันคืออะไร What is it ถามทั่วไปเลยไม่ต้องกังวลว่ามันคือมันจะเป็นใกล้หรือมันจะเป็นไกลเราถามขึ้นมาเลยมันคืออะไรนะคะตอบว่ามันคือพัดลมหนึ่งตัว It is a fan น้องดูให้ดีนะคะน้องดูให้ดีว่าประโยคนะคะประโยคคำถามน้องดูนะ ประโยคคำถามนั้นนะคะจะถามด้วย what is it น้องดูสังเกตนะน้องสังเกตนะคะจะถามว่า what is it ดูครูเขียนนะถามว่า what is it นะ what is it แล้วเวลาคำตอบถาม it ถาม it ให้น้องตอบ it ก็ตอบว่า it is แล้วก็ตามด้วย a กับ an แล้วแต่ว่าคำศัพท์คำนั้นนะคะ เป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะหรือสระไม่ยากเลยลูกไม่ยากเลยนะคะ ถามอย่างนี้เลยถาม it ตอบ it เลย ง่ายๆ ถามขึ้นมาเลยไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยมันจะชี้ใกล้หรือมันจะชี้ไกลอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกังวลเลยถามขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ What is it? มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอบไปเลย It is a หรือ an นะคะ แล้วก็ตามด้วยคำศัพท์คำนั้นนะอ่ะอย่างเช่นคุณครูเดินไป แล้วทีนี้ไปเจอสุนัขไปเจอสุนัขนะคะ แต่คุณครูไม่มั่นใจ คุณครูว่าใช่สุนัขหรือแมว เพราะว่าณสมัยนี้น้องเห็นไหมลูก สุนัขบางตัวมันมีขนน่ารักน่ารักอะนะเราก็ไม่รู้ว่ามันคือสุนัขหรือมันคือแมว ครูก็เลยถามไปว่า What is it? What is it? อ้าวทีนี้เธอจะตอบว่ายังไงหนูจะตอบว่ายังไง น้องนนท์วรนนท์2/2เอาละไหนลองตอบครูมาดูสิลูกหนูจะตอบว่าไง ตอบว่า
ไหนข้อไหน
ฮะฟังไหมตะกี้คุณครูบอกว่าคุณครูเดินไป เอาคำอีกแล้วก็คุณครูถามว่าคุณครูเดินคุณครูบอกว่าครูเดินไปใช่ไหมแล้วมีสุนัขอยู่ตัวหนึ่งนะมันเป็นสุนัขนะ แต่ว่าคุณครูไม่มั่นใจว่ามันเป็นสุนัขหรือมันเป็นแมว เพราะมันมีขนเยอะแยะนะคะ แต่น้องอะรู้อยู่แล้วว่ามันคือสุนัข ถ้าทีนี้คุณครูถามทีนี้ครูอยากจะถามเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยถามเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษว่าน้องนนท์ what is it? มันคืออะไรเอาแล้วทีนี้น้องนนท์จะตอบครูว่ายังไงอะลูก
Is dog ครับ
It is ลูก It is a
Dog.
It is a dog โอเค ขอบคุณครับ วันนี้ไม่มีเสียงปรบมือนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปครูเดินไป เอาอีกแล้วครูเดินไป ไปเจออะไรดีรถยนต์ ไปเจอรถยนต์ แต่รถยนต์คันนั้นมันยาวๆ คล้ายๆรถตู้อ่ะแต่จริงๆมันเป็นรถยนต์นะ มันเป็นรถยนต์มันเป็น car นะคะ ทีนี้คุณครูก็อยากจะรู้ว่ามันคือรถตู้หรือรถยนต์นะคะ ปัทมาเห็นอยู่แล้วว่า มันคือรถยนต์แน่นอนค่ะคุณครู แต่คุณครูถามเพื่อความแน่ใจ ครูก็ถามว่าปัทมา what is it? What is it? ปัทมา เอาละค่ะ ทีนี้ปัทมาจะตอบครูว่ายังไงลูก
It is a car.
It is a car โอเค good เก่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ไม่มีเสียงปรบมือปรบให้เองโอเคนะลูกนะค่ะมันไม่ยากเลยลูกมันถามแค่ว่า what is it แล้วก็ตอบว่า it is a หรือ it is an นั่นเองนะคะเอาละค่ะทีนี้เรามาดูว่านักเรียนเข้าใจขนาดไหนนะคะให้หนูเปิดหนังสือหน้าที่142เอาละค่ะไปค่ะเรามาเปิดหนังสือกัน อ้าวคุณครูลืมไปแล้ว เปิดหนังสือเลยหน้า142โอเคเจอยังลูกเจอยังคะใครเจอแล้วโอเคขึ้นมาใครเจอแล้วโอเคขึ้นมา โอเคทีนี้น้องดูนะคะ หน้า142นะคะเป็น exercise ที่3เป็น exercise ที่3นะคะดูแค่ exercise ที่3พอนะน้องดูนะคะเขาบอกว่าจงตอบคำถามต่อไปนี้โดยดูภาพประกอบนะคะเอาละค่ะดูตัวอย่างค่ะลูกตัวอย่างนะคะมันมีตัวยีราฟมามันเป็นตัวยีราฟมานะคะทีนี้ A ถาม B ว่า what is it What is it B ก็ตอบว่า it is a giraffe It is a giraffe เห็นไหมคะน้องดูภาพไปน้องตอบเลย อ้าวทีนี้นะคะในข้อที่หนึ่งในข้อที่หนึ่งเป็นรูปอะไรน้องธินภัทรข้อที่หนึ่งเป็นรูปอะไรลูก ธินภัทร ข้อที่หนึ่งเป็นรูปอะไรครับ
ข้อที่หนึ่งเป็นรูป หมีครับ
เป็นรูปหมีนั่นเองโอเคขอบคุณครับข้อที่หนึ่งเป็นรูปหมีนะขอบคุณค่ะทีนี้เวลา เขาเห็นคำถามนะคะ A ก็ถามมาแล้ว A ก็ถามว่า what is it B ก็ตอบเลยลูก B ตอบว่าอะไรคะ It is a bear bear แปลว่าหมีเราก็เขียนเลย it is a bear แล้วก็จุด full stop จบประโยค เสร็จแล้วข้อที่หนึ่งหนึ่งข้อ นะคะ พอข้อที่สองข้อที่สองข้อที่สองเป็นสัตว์อะไรไม่ใช่แมวนะเป็นเสือแต่น่ารัก <laughs> ข้อที่สองเป็นเสือข้อที่สามเป็นลิงลูกข้อที่สี่เป็นนกยูงค่ะข้อที่ห้าเป็นนกกระจอกเทศข้อที่หกเป็นกวางลูกเป็นกวางนะคะเอาละค่ะพอข้อที่เจ็ด อ้าวน้องดูนะคะมันจะมีต่อในหน้า143อยู่2ข้อมันจะมีต่อในหน้า143อยู่2ข้อนะคะข้อที่7กับข้อที่8ลูก น้องทำไปจนถึงข้อที่8นะคะทำไปจนถึงข้อที่8แล้วก็หยุดอย่าเพิ่งทำ exercise ที่4เพราะคุณครูยังไม่ได้สั่งนะอย่าเพิ่งทำ exercise ที่4นะคะ ทำถึงข้อที่8หน้า143พอเอาน้องทำได้เลย สำหรับคนที่เสร็จแล้วลูกหยิบสมุดขึ้นมาเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้น้องนะคะลอก เรื่องนี้ลงไปในสมุด เดี๋ยวครูเราให้น้องลอกเรื่องนี้ลงไปในสมุดนะ หยิบมาก่อนลูกรอเพื่อนบางทางนะคะอย่าลืมเขียนวันที่นะน้องต้องลงวันที่ทุกครั้งนะลูก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูขอลบอันนี้หน่อย โอเคลงวันที่เสร็จปุ๊บเขียนเลย what is it ตรงนี้เขียนว่า สัตว์สิ่งของผลไม้ ได้ด้วย ทีนี้น้องถามคุณครูว่าคุณครูคะคุณครูขาถ้าเกิดว่าน้องไม่วาดช้างน้องไม่วาดดินสอน้องไม่วาดพัดลมน้องวาดอย่างอื่นได้ไหมได้ค่ะลูกได้หมดเลยแต่ว่าขอให้เป็นสัตว์เป็นสิ่งของเป็นผลไม้นะโอเคไหม นะคะทีนี้พอน้องไม่ได้วาดเหมือนของคุณครูนะคะตรงนี้ของน้องนะคะจะไม่เหมือนกันก็คือ เห็นนะตรงนี้ของน้องจะไม่เหมือนกันเอาสมมุติว่าน้องไม่ได้วาดช้างน้องไม่ได้วาดช้างนะน้องไม่ได้วาดช้างแต่น้องวาดส้ม วาดส้มหนึ่งผลวาดส้มมาหนึ่งผลใช่ไหมคะทีนี้เวลาเขียนตรงนี้นะคะเวลาถามต้องมีคำถามแล้วก็ต้องมีคำตอบด้วยนะถามยังถามเหมือนเดิมยังถามเหมือนเดิมนะคะถามเหมือนเดิมแต่คำตอบตรงนี้ก็จะเป็นมันคือ ส้ม หนึ่งผล มันจะไม่ใช่ช้างหนึ่งเชือกแล้วนะ ใช่ไหมลูกนะเพราะว่าน้องวาดอย่างอื่นนะคะต่อไปตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น it is an orange แล้วก็จุด full stop ไม่เหมือนกันแล้วนะถ้าน้องวาดภาพอะไรน้องก็ต้องตอบแบบนั้นนะลูกนะหรือถ้าใครบอกว่าไม่เอาอ่ะหนูอยากให้เหมือนของคุณครูก็ได้ค่ะไม่เป็นไร อ่ะโอเค3ตัวอย่างนะให้น้องวาด3ตัวอย่างนะที่ร้าน เสียดายจังวันนี้ไม่มีเสียงปรบมือไม่มีเอฟเฟกต์เนาะ <laughs> คุณครูมาส่งงานที่โรงเรียน ใครเสร็จในหนังสือแล้วน้องเอามือแปะมาที่หน้าจอค่ะเป็นมือที่น้องกดแล้วมันเป็นมือสีเหลืองอ่ะหรือว่าเป็นหัวใจสีแดงก็ได้ ถ้าใครกดแล้วคุณครูจะคิดว่าน้องเสร็จแล้วนะ โอเคไหม นะคะคนที่แปะนะคะคนที่แปะเอามือแปะสีเหลืองหรือว่าเป็นหัวใจสีแดงแสดงว่าหนูเสร็จในหนังสือแล้วนะโอเคค่ะหนูเสร็จในหนังสือแล้วตอนนี้หนูกำลังทำใน สมุดอยู่นะลูกนะคุณครูจะคิดอย่างนั้นนะโอเค เดี๋ยวครูขอเช็คหน่อยนึงเดี๋ยวครูเปิดแปลเดี๋ยวเรามาตอบนะคะเดี๋ยวเรามาเฉลยในหนังสือกันก่อนเอาที่รักหยิบหนังสือขึ้นมาก่อนเด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาก่อนหนังสือโอเคเดี๋ยวเรามาเฉลยแป๊บนึงเดี๋ยวคุณครูให้ลอกต่อค่ะลูก มาแล้วมาในข้อที่2ต่อตะกี้ข้อที่1นะคะ What is it? It is a bear ต่อไปข้อที่2ข้อที่2 What is it? อ้าวธนกฤษแก้วเอี่ยมตอบครูหน่อยลูก What is it? ข้อที่2ตอบว่า อะไรลูก
It is a tiger.
It is a tiger เก่งมาก อ้าวธนกฤษคุณครูเขียนถูกหรือยังลูกแบบนี้ ถูกยัง
ถูก
เขียนถูกแล้วเหรอในประโยคนี้เขียนถูกแล้วเหรอใช่เหรอ
มีจุดด้วย
มีจุดด้วยจุดตรงไหนลูก จุดตรงไหน
ข้างหลัง
ข้างหลัง tiger ใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค เยี่ยมมากขอบคุณค่ะจุดนะโอเคคุณครูจุดแล้วขอบคุณค่ะวันนี้ไม่มีเสียงปรบมือนะคุณครูปรบให้เองโอเคต่อไปข้อที่3อุ้ย ข้อที่3 What is it? What is it? สุภเลิกษ์เห็นจริงสุภเลิกษ์เห็นจริง ข้อที่3ลูกเปิดไมค์เลย โอเค ข้อที่3 What is it ลูก
It is a monkey.
เก่งมาก It is a monkey เย้ขอบคุณค่ะ ต่อไปลูกข้อที่สี่ข้อที่สี่ What is it เอาเป็นระวิศรารสทิพย์หุยหุยตื่นเต้น โอเคโอ้ยเหมือนประกวดนางสาวไทย <laughs> ตกใจดีใจขนาดนั้น เสียดายไม่มีเอฟเฟกต์นะ <laughs> โอเคค่ะน้องค่ะข้อที่สี่ What is it ลูก What is it?
It is a
It is a
อีดอีดอะไรนะอะไรนะ
อะไรลูก Peacock ไหม
Peacock ค่ะ
It is a peacock นั่นเอง ไหนน้องสะกด peacock ให้ครูฟังหน่อยสิลูก
PEACOCK ค่ะ
โอเคค่ะ PEACOCK ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องบอกว่า it is a นกยูงนะลูกนะไม่ใช่ <laughs> it is a peacock นะคะอ้าวต่อไปค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าข้อที่ห้ามาค่ะ ข้อที่ห้า What is it อ้าวนัชชา อะไรนี่พวงสำอะไรนะของคุณครูคุณครูมองไม่เห็นอ้าวน้องอ้าวโอเคเอามามามาเอาเร็วเร็วเปิดเลย อ่ะโอเคค่ะ What is it ลูก
It is a
It
is
is
a
อ่ะเอาน้องบอกว่าอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ย
An.
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงน้องบอกว่าอ่ะหรือ an เอาไว้แน่
An.
An แน่ลืมตัวใช่ไหมลืมตัวใช่ไหมan เอาเดี๋ยวนะแป๊บนึงมันเด้งมันเด้งอ้าวโอเคที่รัก It is an อะไรนะ It is an
Ox
ostrich
Ostrich
โอเคตะกี้ลืมตัวไปว่าอะไปใช่ไหมลูก โอเคค่ะ เก่งมากนะคะ ดีนะที่กลับทัน <laughs> ทำไมถึง an ล่ะลูก เพราะว่าตัว O นะคะ ostrich นะคะ
สระ
ขึ้นต้นด้วยตัว O เพราะตัว O เป็น
สระ
สระนั่นเอง เก่งมากค่ะ เยี่ยมค่ะ ดีนะกลับใจทัน <laughs> โอเคค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 What is it? What is it? ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 What is it? พิชชานันอ้าวพิชชานัน2/1พิชชานัน อ้าว What is it ลูก ข้อที่ 6บอกมาเลยลูก
It a
It is a ไหนสะกดดูซิตัวอะไรที่น้องเขียนลงไป มีตัวอะไรบ้าง
It a deer.
เก่งมาก It is a deer D double E โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปค่ะลูก ต่อไปค่ะ ไปในหน้าที่ 143 ข้อที่ 7 ค่ะ เอาข้อที่ 7ยังสองข้อแล้ว อ้าว โอเค เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวนะ น้องทวัชชัยสุขอินอ้าวทวัชชัยสุขอินลูก ข้อที่ 7 What is it? What is it ลูก อ้าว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 
It is a zebra.
อะไรนะลูก
It is a zebra.
It is a zebra.